สวัสดีครับ พบกับนัท สิบเก้า ศรีปกรณ์รถมือสองที่คุณวางใจกับช่วงรถเด่นเย็นนี้กันอีกครั้งหนึ่งนะครับคลิปนี้ใครกำลังมองหารถครอบครัวเจ็ดที่นั่งที่ขนาดกำลังพอเหมาะพอดีนะครับวิ่งได้ทั้งทางใกล้ทางไกลแล้วก็ห้องโดยสารกว้างแล้วราคานี่ต้องบอกเลยว่าคุ้มที่สุดแล้วนะครับในตลาดตอนนี้ขอต้อนรับทุกท่านพบกับ สองพันยี่สิบ Suzuki XL เจ็ด หนึ่งจุดห้า GLX Auto ไม่ แปดหมื่น Suzuki XL เจ็ด นะฮะเป็นอีกหนึ่งตัวเลือกที่น่าสนใจสำหรับใครที่กำลังมองหารถครอบครัวเจ็ดที่นั่งขนาดกระทัดรัดพอเหมาะพอดีนะฮะรุ่นนี้นี่ต้องบอกเลยว่านั่งสบายเป็นจุดขายห้องโดยสารกว้างจุสัมภาระได้เยอะแถมยังประหยัดด้วยเครื่องยนต์เบนซิน หนึ่งจุดห้า ลิตรนะฮะใช้งานในเมืองก็ได้ทางไกลก็ดีนะฮะโอ้โหบอกเลยคุ้มมากแล้ววันนี้มาด้วยสีส้มสุดร้อนแรงเลยคันนี้เป็นรถบ้านมือเดียวนะแต่ว่าเจ้าของเดิมเขามีธุรกิจส่วนตัวเขาก็เลยซื้อในนามบริษัทแต่จริงๆแล้วใช้ส่วนตัวนี่แหละครับราคาออกห้างป้ายแดงนะ เจ็ดแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทป้ายแดงจะขายแค่รุ่นเดียวเลยนะฮะ หนึ่งจุดห้า GLX นะรับประกันโครงสร้างเหมือนเดิมไม่มีชนหนักไม่มีตัดต่อไม่มีพลิกคว่ำไม่มีน้ำท่วมเลขไมล์แท้ๆ แปดหมื่น กิโลเมตรรับประกันซื้อคืนเต็มราคาฮะตอนที่เข้ามาเรามาเก็บเพิ่มกันนิดๆหน่อยๆประมาณ สามสี่ จุดแค่นั้นเองบางจุดรอยไม่เยอะเราขัดให้ท่านอย่างเดียวนะฮะบางบางชิ้นที่มันเยอะมันสมควรทำเราก็ทำให้ท่านเลยนะวันนี้มาด้วยสีส้มสุดร้อนแรงแบบนี้อ่ะมาดูพร้อมกันเลยกระจังหน้าเท่มากโลโก้ซูซูกิสวยเด่นนะฮะคิ้วโครเมียมตัดตรงกลางบนล่างเป็นสีดำด้านนะครับไฟหน้านะฮะโคม multi-reflector นะฮะมีไฟ Daytime แอล อี ดี ให้ด้วยโคมไฟนี่ใสปิ๊งเลยนะฮะด้านล่างนะฮะเป็นไฟตัดหมอกนะครับไฟหน้าสองฝั่งสวยใสใช้ได้นะฮะดูดีมากมีไฟตัดหมอกให้ตามสเปคนะฮะฝากระโปรงไม่ได้ทำให้นะฮะขัดอย่างเดียวนะครับสะเก็ดก็ใช้แต้มเอาที่เหลือก็ขัดไปนะฮะขนแมวมีไหมมีบ้างบางๆนะฮะแต่ดูแล้วก็ไม่ได้น่าเกลียดไม่ได้เด่นอะไรก็เลยขัดไปอย่างเดียวนะฮะพอไปก็ถือว่าอย่างบางใช้ได้นะฮะกันชนนึกก่อนกันชนมีเก็บบ้างบริเวณฝั่งซ้ายนะฮะฝั่งซ้ายเนี่ยเก็บฝั่งตรงกลางขัดพวกนี้ขัดฝั่งขวาขัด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 หมดนะฮะอ่ะแถบขวาแถบนี้ก็ขัดเป็นส่วนใหญ่ นะฮะแถบนี้ก็ขัดอย่างเดียวนะฮะไม่ได้ทำอะไรเพิ่มเติมนะฮะวันนี้เจ้าของเดิมให้มาก็โอเคอยู่แล้วนะสีสันดีงามเรียบร้อยเคาะไปก็ยังบางใช้ได้ตัวรถสีส้มนะฮะเมื่อตัดกับพลาสติกสีดำด้านแล้วมันสวยมากด้านล่างชายล่างเป็นสีเทานะครับตัดกับสีส้มสวยมาก มือจับเอาเตี๋ยวตรงนี้ขนแมวมีนิดหน่อยอันนี้ก็ขัดอย่างเดียวนะฮะไม่ได้ไปยุ่งอะไรขัดอย่างเดียวมือจับโครเมียมพร้อม Smart Entry มีให้เจ้าของเดิมแถมฟรีมาแล้วเรียบร้อยกระจกข้างก็ขัดอย่างเดียวนะฮะมีไฟเลี้ยวให้เท่ๆด้านบนจะมีตัวยึดแหลกหลังคาให้ด้วยนะฮะหลังคาก็ล้างน้ำอย่างเดียวนะด้านบนเราไม่ได้ยุ่งอะไรเคาะไปก็ยังบางใช้ได้รุ่นนี้จะเป็นดิสเบรกเฉพาะล้อหน้านะครับแล้วก็แม็กเดิมเนื้อเดิมลายเดิมโรงงานหน้าตาแบบนี้เลยเป็นหน้าเงาร่องสีเทาเข้มครับแม็กก็โอเคดูดีริ้วรอยมีนิดหน่อยนะครับแต่ว่าดูแล้วก็ไม่ได้น่าเกลียดอะไรส่วนยางเจ้าของเดิมให้มาเป็นมิชลินนะเบอร์ หนึ่งเก้าห้า หกสิบ อาร์ สิบหก นะฮะปียางปียี่สิบสี่เลยโอ้ใหม่มากดอกสวยดอกเต็มดอกลึกเนียนกริบใช้กันยาวๆครับซุ้มล้อสวยงามไม่มีชนหนักไม่มีน้ำท่วมถ้าล้อหลังจะเป็นดัมเบรกนะฮะแม็กหลังก็สวยใช้ได้นะครับไม่มีถลอกอะไรรุนแรงได้ยางปีค่อนข้างใหม่นะฮะมิชลินปียี่สิบสี่เลยนี่ดอกสวยๆดอกเต็มๆดอกลึกๆใช้กันยาวๆซุ้มล้อเดิมๆนะฮะไม่มีชนหนักพลิกคว่ำตัดต่อน้ำท่วมนะครับประตูขวาหลังเปิดมาแล้วขอบยางกันก่อน ขอบยางดึงออกมานะฮะเม็ดอาร์คสวยงามอยู่ครบซอกประตูด้านในก็สวยแห้งเดิมใสไร้ริ้วรอยไม่มีงัดไม่มีแงะไม่มีแกะไม่มีเกาอะไรขอบยางด้านขวานะฮะดึงออกมาอึ๊บอึ๋งเหนียวใช้ได้เลยนะฮะอ่าด้านล่างแล้วกันนะ เหนียวมากอ้าย เม็ดอาร์คสวยงามซอกด้านในนะน็อตเดิมตัวอักษรคมๆเลยด้านล่างน็อตเดิมสติกเกอร์เรียบเนียนสวยงามไม่มีงัดไม่มีแงะอะไรแผ่นเพจรุ่นนี้อยู่ขวานะฮะ เรียบเนียนสวยงามผลิตอินโดนะฮะไม่มีงัดแงะแกะกาวเลขเครื่อง เค สิบห้า บี ที แล้วก็ลงท้ายด้วย หกศูนย์หนึ่งศูนย์ศูนย์ ตัวถัง เอ็ม เอช วาย เอ เอ็น ซี ลงท้ายด้วย ศูนย์ศูนย์หนึ่งศูนย์ห้าเจ็ดศูนย์หนึ่ง นะครับเสาด้านหน้าขวาขอบยางดึงออกมาเม็ดอาร์คอยู่ครบตลอดทั้งแถบเม็ดอาร์คอยู่ครบทุกเม็ดเลยจ้าซอกในแห้งสนิทนะฮะไม่มีเคาะไม่มีพ่นไม่มีชนนะครับอ่าด้านหลังกันต่อเลยนะฮะก็เป็นทรงห้าประตูเท่ๆน่ารักน่ารักไฟท้ายตัว L สวยมากนี่ไฟท้ายขวาสวยฝาท้ายสีสันเรียบร้อย ฝาท้ายนี่ก็ขัดอย่างเดียวนะฮะ ไม่ได้ทำอะไรขัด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 ไปไฟท้ายซ้ายขวาสวยส่วนกันชนจำได้ว่ามีทำบริเวณนี้มีถลอกหน่อยนะฮะด้านหลังมีเซ็นเซอร์ให้อีกสองจุดฝั่งขวาสีสันสวยเนียนกริบกริบเรียบร้อยเลยจ้าด้านบนมีขี้นกนิดหน่อยแต่ดูแล้วก็ไม่น่าเกลียดอะไรที่เหลือภาพรวมมันยังโอเคยังสวยใช้ได้นะฮะฝาท้ายรุ่นนี้เปิดปิดด้วยมือนะฮะ เปิดก็ไม่ยากเท่าไหร่เปิดมาแล้วสติกเกอร์อยู่ครบนะฮะ ด้านบนแห้งสนิทเม็ดอาร์คสวยงามฝากระโปรงน็อตเดิมนะไม่มีถอด ฝาโปรงน็อตเดิมไม่ขยับไม่ถอดเม็ดอาร์คสวยงามซ้ายขวาแห้งสนิทเลยนะฮะสติกเกอร์อยู่ครบนะฮะ ฝาท้ายเดิมๆแนวซิลิโคนแห้งๆเดินตรงเป๊ะไม่มีเคาะไม่มีพ่นอะไรนะฮะ รุ่นนี้ล้ออะไรรู้สึกต้องมุดหรือเปล่าเดี๋ยวดูก่อนเก็บเหมือนกระบะใช่ล้อไหลยังอยู่ดีนะฮะช่วงล่าง แชสซีอะไรก็สวยเดิมหมดนะฮะไม่มีน้ำท่วมไม่มีชนนะฮะรอบนอกแถบนี้นะฮะขัด อย่างเดียวเช่นกันนะฮะ ขัดเป็นส่วนใหญ่นะครับแถบนี้ก็ขัดเท่าที่จำได้ถ้ามีเก็บก็รู้สึกชายล่างมีถลอกนิดหน่อยก็เลยเก็บสีเทาให้ส่วนด้านบนนี่ขัดอย่างเดียวนะฮะทั้งแถบนี้ขัดขัดออกมาแล้วก็ยังสวยใช้ได้ นะครับยังบางดูดีมือจับโครเมียมพร้อม Smart Entry นะฮะกระจกข้างสีสันเรียบร้อยมีไฟเลี้ยวให้แก้มเกิ้มพัดตรงพลาสติกอะไรสวยนะฮะฟิล์มรอบคันเจ้าของเดิมให้มาเรียบร้อยสวยใช้ได้เลยอ่ะล้อนะครับ ล้อหลังซ้ายนะครับแม็กก็สวยนะครับไม่มีถลอกอะไรยางมิชลินปียี่สิบสี่นะฮะดอกสวยๆเต็มๆดอกยังใหม่ใช้กันยาวๆนะครับซุ้มล้อก็เดิมหมดนะไม่มีน้ำท่วมไม่มีชนนะฮะอ่ะล้อสุดท้ายหน้าซ้ายนะครับสวยหมดเลยนะครับถือว่าขับฝีมือใช้ได้ยางก็ปียี่สิบสี่มิชลินนะฮะดอกสวยๆเต็มๆนะใช้กันยาวๆนะซุ้มล้อเดิมๆนะไม่มีชนหนักไม่มีน้ำท่วมอะไรนะฮะโครงสร้างกันต่อนะฮะประตูหลังซ้ายนะเปิดมาแล้วนะฮะขอบยางดึงออกมาเม็ดอาร์คสวยงามอยู่ครบเสากลางซ้ายขอบยางดึงออกมาอึ๊บแอะโอ้โหเหนียวมากนะฮะอือหือเดี๋ยวจริงๆเม็ดอาร์คสวยงาม ซอกประตูด้านในฮะน็อตเดิมแห้งเลยตัวอักษรคมกริบน็อตเดิมไม่ถอดไม่ขยับนะฮะเสาสุดท้ายหน้าซ้ายขอบยางเหนียวอีกแล้วเหนียวหมดทุกมุมเลยฮะไม่ค่อยมีใครดึงเรื่องมาเม็ดอาร์คอยู่ครบ ด้านล่างเม็ดอาร์คสวยงามซอกในแห้งสนิทเดิมหมดเลยนะฮะทาสีหมดกันยาไปตามนี้ก่อนนะฮะ กระจกเดิมโรงงานนะฮะเดี๋ยวไปดูห้องเครื่องกันนะจ๊ะไปเครื่องยนต์ตัวนี้จะเป็นเบนซิน หนึ่งพันห้าร้อย ซีซี หนึ่งร้อยห้า แรงม้านะครับเกียร์ Auto สี่ สปีดเติมได้ถึง อี ยี่สิบ นะฮะประหยัดสูงสุดถึง สิบสี่ โลลิตรเลยฮะคันนี้ได้ไมล์แท้ แปดหมื่น โลเครื่องเดิมไม่เคยติดแก๊สครับ ซอกในฝั่งขวานะฮะรุ่นนี้จะเห็นเลขตัวถังอยู่ตรงนี้นี่ชัดๆเลย เอ็ม เอช วาย เอ เอ็น ซี ลงท้ายด้วย ศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ ห้า เจ็ด ศูนย์ หนึ่ง นะฮะนี่คมกริบสวยงามซอกในแห้งสนิทเม็ดอาร์คอยู่ครบเลยนะฮะ เบ้าโช้คสวยรูกลมสติกเกอร์เรียบเนียนเม็ดอาร์คอยู่ครบนะฮะซุ้มล้อสวยเม็ดอาร์คสวยเดิมโรงงานแชสซีสวยแห้งเลยนะไม่มีเคาะไม่มีพ่นคานเดิมนะฮะ อาจจะมีพลาสติกบังนะฮะ อาจจะต้องดูรูเอาอะรูกลมรูคมนะฮะด้านล่างก็ แนวลายเส้นอะไรเดินตรงเป๊ะแห้งสนิทไม่มีเคาะไม่มีพ่นนะฮะแบตเตอรี่ถ้าเกินหกเดือนเปลี่ยนลูกใหม่ให้เลยฮะถ้าไม่เกินหกเดือนไปไปตามนี้นะซุ้มล้อสวยมากเม็ดอาร์คอยู่ครบสวยงามชัดเจนซุ้มล้อรูกลมคมกริบแก้มซ้ายเดิมหมดแห้งสนิทซอกในแห้งหมดเลยแม้แต่ฝาโปรงหน้าก็เดิมฮะไม่เคยถอด ด้านใต้แห้งสนิทเลยนะฮะ ไม่มีเคาะไม่มีพ่นนะฮะผิวแห้งๆใสๆเดิมโรงงานหมดแนวซิลิโคนเดินตรงเป๊ะนะฮะน็อตเดิมไม่ขยับไม่ถอดนะฮะถ้าแถมเลขเครื่องให้หน่อยแล้วกันนะฮะ เค สิบห้า บี ที หนึ่ง หนึ่งหกศูนย์หนึ่งศูนย์ศูนย์ นะฮะเดี๋ยวไปดูด้านในกันไปรุ่นนี้สเปคโรงงานนั้นจะเป็นเบาะผ้าผสมหนังนะฮะตรงกลางจะเป็นผ้าซ้ายขวาจะเป็นหนังอันนี้คือของเดิมโรงงานเราเปลี่ยนไปชิ้นหนึ่งคือตรงเนี้ย เพราะว่าฟองน้ำยุบนะฮะก็เลยเสริมฟองน้ำให้นะฮะแต่ใช้หนังเดิมโรงงานนี่แหละแต่เสริมแค่ฟองน้ำไปนะครับที่เหลือสวยมากเบาะธรรมดาปรับด้วยมือนะครับ แผงประตูไม่ได้ยุ่งอะไรนะฮะของเดิมโรงงานหมดทุกจุดทุกชิ้นนะที่เท้าแขนจะเป็นเอ่อเขาเรียกว่าอะไรเป็นผ้านะฮะแล้วก็แผงที่เหลือเป็นพลาสติกดำนะฮะ สวยมากนะครับฟิล์มเจ้าของเดิมไม่มายี่ห้ออะไรอ่ะไม่รู้เหมือนกันนะฮะแต่ก็โอเคยังดูดีนะฮะประตูขวาฟิล์มนะมีให้เรียบร้อยมีถลอกเบาๆนะฮะคันนี้สงสัยจะมีเด็กมีเด็กเล็กนะฮะก็มีถลอกบ้างที่เหลือสวยนะครับ อันนี้เดี๋ยวเอาไงดีเดี๋ยวพ่นให้แล้วกันนะฮะก็พอพ่นได้อยู่นะแถวหลังนะฮะสวยนะครับของเดิมโรงงานหมดนะฮะวัสดุนี่ก็คือไม่ได้ทำอะไรทำความสะอาดอย่างเดียวเป็นสเปคเดิมของเดิมโรงงานหมดนะหัวหมอนสามตำแหน่งมีรูติดตั้งคาร์ซีท ไอโซฟิก ด้านหลังมี power outlet มาให้อีกรูหนึ่งนะฮะเจ้าของเดิมแถมพรม ห้า ดี มาด้วยหัวหมอนสามตำแหน่งเนาะ เดินหน้าถอยหลังได้นิดๆหน่อยๆประมาณนี้นะฮะวิธีการเข้าออกของรุ่นนี้ต้องปีนเล็กน้อย นะฮะเพราะว่าตบแล้วมันไม่เด้งต้องปีนเข้านิดหน่อยแถวสามสวย นะดูแล้วนั่งสบายนะฮะมีพื้นที่หย่อนขาให้นะครับผู้ใหญ่ก็นั่งได้นะฮะฝาท้ายแผงท้ายมีรอยถลอกบ้างนิดหน่อยนะฮะอันนี้สายท่องเที่ยวดูแล้วใช้คุ้มนะคันนี้น่าจะนั่งกันเจ็ดที่นั่งบ่อยแต่ดูแล้วก็เดี๋ยวพ่นให้นะฮะพอพ่นได้อยู่นะครับ ด้านหลังนะฮะแถวสามเอนได้ประมาณนี้ ก็ถือว่าเอนได้เยอะนั่งสบายนะฮะตัวเบาะสวย นะครับแล้วก็พับได้เดี๋ยวพับให้ดูพับราบแบบนี้เลยนี่ข้อดีของเขานะพับราบแบบนี้เลยเพราะฉะนั้นเก็บของได้เยอะนะฮะถ้าเกิดว่านั่งกันไม่เต็มนะฮะ ด้านขวาจะเป็นที่เก็บแม่แรงอุปกรณ์ต่างๆมีให้ครบครันเลยนะฮะแผงพลาสติกก็มีถลอกบ้างเบาๆนะเดี๋ยวจะพ่นให้แล้วกันนะฮะพ่นเก็บงานให้แต่ว่าคันนี้ก็ดูทรงเป็นแบบรถสายท่องเที่ยวนะ ไปเที่ยวบ่อยแน่เลยขนของเข้าเข้าเข้าออกออกนะฮะ อ่ะพรมด้านล่างก็ยังดูดีนะฮะยังสวยแล้วก็มีช่องเก็บ อ่าสัมภาระแบบนี้ด้วยนะฮะนี่ให้มากว้างเลยแล้วก็ถ้ามีฝาพลาสติกปิดแบบนี้ข้อดีก็คือพอพับเบาะลงไปแล้วเนี่ยมันก็จะไม่มีสูงต่ำนะฮะมันก็จะเสมอกันเป็นระดับเดียวกันมันก็จะวางของง่ายนะครับอ่าโอเคเดี๋ยวไปลองนั่งกันสิ่งหนึ่งที่ผมชอบใน XL เซเว่น คือประตูมันบานใหญ่ทำให้มันง่ายต่อการขึ้นลงนะฮะวันนี้ผมถอยเบาะคนขับมาสุดเลยเพื่อจะดูว่านั่งสบายไหมก็ เหลือครับเข่าไม่ติดนะฮะแม้ว่าจะเป็นคนตัวยาวแบบนี้ก็ยังนั่งแล้วเข่าไม่ติดเบาะปรับเดินหน้าได้ด้วยนะฮะเดินหน้าถอยหลังได้แล้วก็เอนได้ประมาณนี้นะฮะ อ่าก็เรียกว่านอนได้เลยนะหัวหมอนปรับความสูงได้ประมาณนี้นะฮะมีแอร์เพดานด้วย ปรับความแรงได้สามระดับมีสี่ช่องนะฮะก็เรียกว่าเย็นทั่วถึงแน่นอนแล้วก็มีไฟด้านหลังให้อีกดวงหนึ่งนะฮะ หน้าต่างบานใหญ่มากเลยนะครับเรียกว่าวิ่งทางไกลนี่ไม่อึดอัดแน่นอนนะชมวิวทิวทัศน์ได้ชัดเจนนะฮะตัวเบาะก็สวยสภาพดีนะครับแล้วก็ตรงกลางก็โอเคนะฮะพื้นที่ขยับแข้งขยับขาขึ้นลงง่ายสะดวกสบายประตูบานใหญ่เข้าออกง่ายมากแผงประตูฝั่งซ้ายนะฮะก็ใช้ได้ นะมีริ้วรอยนิดหน่อยนะฟิล์มก็ยังโอเคประตูหน้าซ้ายแผงสวยนะฮะฟิล์มหายไปไหน <laughs> ฟิล์มก็ยังใช้ได้อ่าเบาะของเดิมโรงงานฝั่งนี้ไม่ได้ทำอะไรนะสภาพยังสวยมากๆเดี๋ยวไปลองนั่งกันไปตัวนี้จะได้กุญแจหน้าตาแบบนี้นะฮะเป็น immobilizer กุญแจสำรองมีให้นะครับเป็นปุ่มสตาร์ทเช่นเดิมนะฮะสตาร์ทขึ้นมาแล้วไมล์ปัจจุบัน แปดหมื่น โลนะครับไมล์แท้แน่นอนนะฮะ นี่ แปดหมื่นเจ็ดพัน โลนะครับได้แอร์ดิจิตอลด้วย ปรับความแรงได้เจ็ดระดับเลยมีแอร์ Auto ด้วยนะ ปรับอุณหภูมิแบบดิจิตอลด้วยมีทั้งแอร์มีทั้งฮีตเตอร์นะฮะทิศทางเดี๋ยวทิศทางได้สองนะฮะบนล่างแค่นั้นโอเคแอร์เย็นใช้ได้มีไล่ฟ้าหน้าหลังครบนะฮะ อ่ะคอนโซลด้านหน้าก่อนเป็นพลาสติกสีดำแข็งๆสภาพก็ยังสวยใช้ได้ดูดีถุงลมนิรภัยสองใบพร้อมเบรก เอ บี เอส นะครับ แล้วก็หน้าจอกันบ้างนะฮะตัว XL เซเว่น เขาจะให้หน้าจอใหญ่สิบนิ้วมาเลยนะฮะเป็นจอเดิมโรงงานระบบสัมผัสมีภาษาไทยให้เสร็จสับเรียบร้อยนะฮะนี่ปรับ Equalizer Equalizer ได้ เอฟ เอ็ม เอ เอ็ม ยู เอส บี Bluetooth เอส ดี card อ้าวครบ นะฮะต่อมือถือเล่นเพลงจับมือถือได้นะ เอช ดี เอ็ม ไอ ก็มี Android Auto Apple CarPlay โอเคมีนะฮะนู่นนี่นั่นครบอ่ะกล้องหลังมีไหมเดี๋ยวดูก่อน มีกล้องหลังให้นี่จอใหญ่โตมโหฬารชัดเจนนะฮะด้านล่างนะฮะก็จะเป็น power outlet ฝั่งซ้าย ฝั่งขวาจะเป็น ยู เอส บี เอช ดี เอ็ม ไอ นะฮะแล้วก็ตรงนี้จะมีที่วางแก้วน้ำแล้วก็เปิดให้แอร์ไหล เข้ามาได้ด้วยนะฮะ ตัวเกียร์ Auto สี่ speed เนาะก็เป็นเกียร์แบบดั้งเดิมไม่ใช่ ซี วี ที ก็จะได้เรื่องความทนไม้ทนมือ แล้วก็ออกตัวดีพละกำลังดีนะครับ โอเค ตรงกลางที่เบรกมือก็เหมือนเดิมนะฮะยังเป็นแบบทั่วไปเนาะที่เท้าแขนน่ารักมากเลย <laughs> เลื่อนได้ด้วย โอ้โห เจ๋งจริงๆ เป็นหนังนุ่มๆนะฮะ ด้านในเล็กกระปิดหนึ่งใส่อะไรได้มั่งเนี่ย ไม่มี Cruise Control นะฮะตัวนี้จะมี Multi Function ให้เพิ่มลดเสียงเปลี่ยนเพลงรับสายโทรศัพท์ โลโก้สวยมาก เนื้อพวงมาลัยยังสวยนะ หนังเหนิงอะไรนี่สวยมากนะ แล้วพวงมาลัยดูสีดีไซน์เขาจับง่ายมากเลยนะฮะ ปรับได้กี่ทิศทาง มาดูกัน อ่ะ อึ๊บ ลงขึ้น ลงขึ้น เดิน อ่า ได้สองทิศทางเองเหรอ ขึ้นกับลงมะ น้อยไปหน่อย ห้าสิบสี่ โลลิตร อ่ะ ให้ดูก่อนนี่ อัตราสิ้นเปลืองที่เจ้าของคนล่าสุดทำ สิบสี่ โลลิตรจริงๆ กระจกไฟฟ้า สี่ บาน Auto คนขับ หนึ่ง บาน central lock ใช้ได้นะ กระจกข้างปรับไฟฟ้านะ แล้วก็พับไฟฟ้าด้วยนะฮะ ฝั่งขวาไฟหน้าปรับองศาสูงต่ำได้ ระบบควบคุมการทรงตัวเซ็นเซอร์ถอยหลัง กระจกมองหลังน่ารักเชียว อ้าว ไม่มีการโยกอะไรเลย แบบธรรมดาทั่วไปนะ ด้านบนมีไฟให้อีกหนึ่งดวง ที่บังแดดพลาสติกยังไม่แกะเลย อันนี้ผู้ชายขับชัวร์ ขวาเรียบ ซ้ายมีกระจกให้นะฮะ เพดานเป็นสักหลาดสีออกน้ำตาล สภาพโอเคยังสวยดูดีนะฮะ และที่ชอบคืออะไรรู้ไหมเนี่ย สูงมากเลยเห็นไหมทรงรถมันโปร่ง นั่งแล้วมันไม่อึดอัดฮะ มันดูกว้าง มันดูแบบสบาย ดู relax นะครับ อ่ะ เก๊ะซ้ายเจ้าของเดิมไม่รู้ทำอะไร เดี๋ยวดูเก๊ะซ้ายก่อน อ่ะ มา มีแฟ้มให้ท่านนะครับ ครบนะฮะ มีคู่มือใช้งานนะ นี่ คู่มือ เอ็กซ์ แอล เซเว่น สมุดเข้าศูนย์เช็คระยะก็มีนะครับ ไมล์ปัจจุบัน แปดหมื่น โลนะฮะ เจ้าของเดิมซื้อในนามบริษัทนะฮะ แล้วก็มาโอนเป็นชื่อกรรมการบริษัท ตอนนี้ก็เป็นรถบุคคลนี่แหละนะฮะ ออกรถวันไหนเราก็ไม่เห็นเหมือนกันนะฮะ แต่ปี สองพันยี่สิบ นี่แหละนะอ่ะ เลขเครื่องก่อน เค สิบห้า บี ที หนึ่งหนึ่งหกศูนย์หนึ่งศูนย์ศูนย์ ตัวถัง M H Y A N แล้วก็ลงท้ายด้วย หนึ่งศูนย์ห้าเจ็ดศูนย์หนึ่ง นะครับ เดี๋ยวนี้ออนไลน์นะฮะ อาจจะไม่ได้ลง book อะไร ไม่ต้องไปซีเรียส เพราะว่าเขาออนไลน์เข้าคอมมาหมดแล้ว แต่ไมล์แท้แน่นอน แปดหมื่น โลนะฮะ อ่ะ สำเนารถกันนิดนึง คันนี้รู้สึกเพิ่งปิดบัญชีไฟแนนซ์มานะฮะ อยู่รอเล่มส่งมาเนาะ ปี สองพันยี่สิบ แท้นะฮะ ป้ายกรุงเทพ จดทะเบียนก็ สองพันยี่สิบ สีส้มนะ เลขตัวถัง M H Y A N ลงท้ายด้วย หนึ่งศูนย์ห้าเจ็ดศูนย์หนึ่ง เครื่องยนต์ เค สิบห้า บี ที หนึ่งหนึ่งหกศูนย์หนึ่งศูนย์ศูนย์ เบนซิน สี่สูบ หนึ่งจุดห้า ลิตร หนึ่งร้อยสาม แรงม้า อ่ะ ลองขับกันเลยไป อ่ะ ถอยไปก่อนแล้วกันนะฮะ อยู่ท่านี้ จอใหญ่มาก มีกล้องให้ในตัวตามสเปคโรงงานนะครับ ดูง่ายเลย อุ้ยพวงมาลัยเบาดีนะฮะ ไม่หนัก พวงมาลัยนี่จับแล้วคล่องมือมากเลยนะ เหมือนเราขับพวกสวิฟหรือเซียสอะไรพวกนี้เลยนะฮะ เนี่ย อืม เรียกว่าใช้ในเมืองนี้ก็คล่องตัวแน่นอนนะฮะอ่ะ หนึ่งจุดห้า ลิตรนะฮะเกียร์ Auto โอ้ยออกตัวพุ่งนะ เฮ้ยพุ่งมากเลยอ่ะ พุ่งพุ่งพุ่งไม่อืดเลยนะฮะเบรกก็ยังใช้ได้จึกยังแน่นยังนุ่ม นะครับช่วงล่างนี้นุ่มมากนะครับ เครื่องเดินเรียบนิ่งเงียบแอร์เย็นใช้ได้วงเลี้ยวก็แคบนะฮะนี่ โอ้คล่องตัวมากนี่ เป็นรถเจ็ดที่นั่งที่คล่องตัวนั่งสบายภายในกว้างนะฮะออปชั่นพื้นฐานให้มาครบ นี่ เรียกว่าครบเครื่องจริงนะใช้งานในเมืองนอกเมืองได้หมดเลยนะฮะโอ้โหบอกเลยคุ้มมากตัวนี้ไม่แค่ แปดหมื่น ดูราคากันเป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับเจ้า Suzuki XL เซเว่น สีส้มสวยๆแบบนี้นะฮะโอ้โหบอกเลยใครตามหาอยู่คุ้มมากๆเลยนะไปกันได้ถึงเจ็ดที่นั่งไปกันทั้งครอบครัวเลยนะกับคันนี้เลย สองพันยี่สิบ Suzuki XL เซเว่น หนึ่งจุดห้า GLX ไม่ แปดหมื่น ราคาออกห้าง เจ็ดแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาท วันนี้ Walk in หน้าร้านนะฮะเราตั้งขายเพียง สี่แสนห้าหมื่นเก้าพัน บาท แต่พิเศษกันไปเลยนะฮะสำหรับคนดูคลิปนี้นะซื้อเงินสดก็ได้จัดไฟแนนซ์ก็ดีราคาพิเศษลดเลยครับเหลือเพียง สี่แสนสามหมื่นเก้าพัน บาท โอ้โหเรียกว่าถูกลงมาเยอะมากๆเลยนะจากป้ายแดงเพราะฉะนั้นใครเล็งอยู่นี่เล่นได้แน่นอนนะเครดิตดีฟรีดาวออกรถศูนย์บาทได้เหมือนเดิมด้วยนอกจากนี้ยังมี warranty ให้ท่านเช่นเดิมนะฮะรับประกันเครื่องยนต์เกียร์กล่อง อี ซี ยู และอะไหล่กว่า หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้า รายการให้นานสูงสุด หนึ่ง ปีหรือ สองหมื่น กิโลเมตรพร้อมบริการช่วยเหลือฉุกเฉินฟรี ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยและพิเศษเช่นเดิมฮะเดี๋ยวก่อนออกรถเราเอาเข้าศูนย์ซูซูกิให้ท่านด้วยเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องน้ำมันเกียร์เปลี่ยนไส้กรองให้ฟรีน้ำมันเต็มถังให้ฟรีแบตเตอรี่เปลี่ยนลูกใหม่ให้ฟรีเติมลมยางไนโตรเจนให้ฟรีแถมกล้องหน้ารถความคมชัดระดับ Full เอช ดี ให้ฟรีทำความสะอาดและรมควันฆ่าเชื้อโรคก่อนส่งมอบเช่นเคยหากใครเล็งอยู่ก็อย่าช้านะฮะ Suzuki XL เซเว่น สีส้มสวยๆแบบนี้ไมล์แค่ แปดหมื่น นะรีบ add ไลน์มาได้เลยด้านล่าง ไอ ดี ไลน์ แอท หนึ่งเก้า เอส พี ค้นหาแผนที่ของเราได้ง่ายๆก็ไปที่ Google Map พิมพ์ สิบเก้า ศรีปกรณ์เราอยู่ถนนกัลปพฤกษ์เปิดบริการทุกวันถ้าต้องการเดินทางมาดูรถโดยรถไฟฟ้า บี ที เอส ลงที่สถานีวุฒากาศประตูสองแล้วโทรหาทีมงานฝ่ายขายเดี๋ยวมีทีมงานไปรับไปส่งให้ถึงสถานีฟรี สิบเก้า ศรีปกรณ์รับซื้อรถทุกรุ่นทุกยี่ห้อให้ราคาสูงมีรถเก่ามาแลกเปลี่ยนรถใหม่ได้ง่ายๆติดไฟแนนซ์ก็ขายได้ปิดบัญชีให้รวดเร็วทันใจภายในหนึ่งนาที รถเด่นเย็นนี้คลิปหน้าจะถึงคิวของรถรุ่นไหนนั้นฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็กดสั่นกระดิ่งให้กับช่องของเราด้วยนะครับวันนี้นัด สิบเก้า ศรีปกรณ์รถมือสองที่คุณวางใจขอลาทุกท่านไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ สนับสนุนโดย Car for Sure เว็บไซต์ค้นหารถมือสองคัดสภาพกว่า หมื่น คัน ไม่ชน ไม่ท่วม เลขไมล์แท้ รับประกันซื้อคืนเต็มราคา คาร์ ฟอร์ ชัวร์ ดอท คอม